ว้าย หนาวดิพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆจะไปตลาดค่ะ
สบายดีพี่น้อง
แต่งหน้าสวยๆแต่ไม่ได้เดินเฉิดฉายหรอกค่ะดู ฝนน่ะกระโพดโพ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยโห
มาเลือกตกแต่วันอาทิตย์พี่น้องเลย
เปื้อนหมดโห
ที่ไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดกระปุ่นกินมื้อนี้ค่ะรา
ตกก็บ่ได้แห้งดอกตกลิ้น
สิได้ย่างไปแล้วพี่น้องเอ้ย ทางมันเปื้อน
เอาพอดีเปื้อน ฝนตกเจสีกระสู่เด้อพี่น้อง ไปเพราะว่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้ เบิ่งได้ส้มจ้า
แจ็คที่มีคนมาย่างตลาดหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย
มันก็มีเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
วันอื่นมันกับบอตกมันมาเลือกตกแต่วันอันนี้
เปิดออกนี่ เดี๋ยวเสเบิ่งถนนเด้อ
ใส่มาอยู่อ่ะฝนบอกคะ ลมกับหนาวพอ
มื้อนี้นางบ่ได้ใส่ส้นสูงเด้อจ้าเพราะว่ามันเปื้อน
เดี๋ยวจะกลับไปเบิ่งตลาดกัน
จ้า
โอ้ย
สวยจนหมาเห่า
จะสิมาเฮาคอยหยัง
สวย เออหายมันแน่หมาคือเห่า
มันก็เห็นความงามสงสัยพี่น้องเอ้ยบางแนวอุตส่าห์ว่าแต่งตัวสวยๆเพราะว่า ได้กินบ่คะมื้อนี้
หมาเห่านางพี่น้อง มาติฝนเห็ดเส้นนางพี่น้องเลย
มันโพดมันโพเนาะอันพ้นน่ะก็ได้ อย่างงามแน่ก็บ่ได้ เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่ นอนเสือกลงมามองนี่ใช่ป่ะ เป็นอะไร มันโพด
คนกับว่าท่านหลายอุ้ยเกิดมันเหยียบของเราเลยนี่
มันใส่บูดมาจัง นี่
แนมนางพี่น้อง
กระย่านเนาะ ที่ใส่สนมากก็พอดีแล้วรู้พวกเขา
สบายดีลูกไฟงามตอนเช้า วันนี้คืองามกว่ามือนั่นว่ะ
เอาใส่แบบนี้งามแม่นบอกผู้ถิ่มกันจองซะก่อนกันนะ
งาม
งามบอกค่ะอุตส่าห์ไปว่าที่ใส่มาหยาด
ที่สามคือมาตัว
ค่ะคน เอาบ่
เบิ่งน้องเราดูเบิ่งกันก่อนมันบ่ได้เหี่ยวคือมื้อนั้นติ
กับเช้าบาท
บ่ได้เหี่ยวบ่
มื้อนั้นน่ะเหี่ยวเอองามอยู่
ไม่ได้เหี่ยวตู้เจ้า เหี่ยวอันนี้มันจึงซื่อๆ
จักสองมัดหั่น บ่ได้เห็นหยังกระปุ่น
มาเห็ดกระปุ่น อ่ะ แล้วก็โต๊ะแตกกันนี่นะ เอาขัวเอาบอก
อืม
ขัวกระเหมานี่นะ ตลาดกระสิเงียบเงาในเนาะพี่หนุ่ม มีคนยางมีกะทิมายาง อีนี่มันก็มาสวยแท้
พี่ตัวเดียว
โทษโทษกูน่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่บุ่มลูกว่าปล่อยคนก็คือ
คือบ่ให้ผู้สาวแน่คือบ่ถูก
โอ้ยใครจะไปปล่อยมันเตา กินกินเล่นเขาอยู่
บ่
โอ้ยจะเป็นงู
งูโคมงูใจ งูเหลืองงูเห่า
เธอน่ะได้ ตลอดดอกค่ะ
พ่อได้แต่เก้าแล้วนี่บ่โลกเจ้าซื้อบ่ล่ะ
บ่แล้วมันจะได้ซื้อเลข
ว่างูเห่า
เอาเต้า
ป่าน้ำพะอุ้ยนะไหม
เอาป่าบ่
ป่านี้โลนึง เอาโลนึง
เท้าเอาป่าในเท้า โอ้ยลานนี่จะไปใจเนาะย่านพ้นลานนี่ คะ
อืม
เอาเอาเอาเซ็กซี่ขาลายแน่ โลหนึ่ง
คือบ่เผยความงามเลย
โอ้ยกระทำนี่แหละของอาม่าทำนี่ความงามเปรี้ยวมาลายมันนี่นะ
อ้าว คือจะว่าตุ้มไว้เยอะเนาะ
มันย่อยฝนตก
ยังคอยแค่มันหนาวบอก
ลูกลูกมาปล่อยพ้นแต่เช้า
ไม่ใช้อัน
เอา กระซ้ายคิง
กระชายกระเชย แน่เอาคิงบ่
เรียกคิงไม่เอาเลยได้หัว คิงกับหอมแดง
เอาแบบนี้บ่ตัวนี้
อืมพอจำนั้นนะเอาหอมแดงมานะ
หอมอันนี้บ่เอา
บ่แล้วเลย
ไม่เห็ดกระปุ่นกินนะฝาฝนไปบอกมันบ่ได้เกี่ยวขาวเกี่ยวน้ำนี่มันเป็นใต้ห่ามันจังได้
อันนี้หกสิบแปดสิบห้าบาท อะไรเงี้ย
อ่ะเงินสองหมื่นฮัลโหล
อะไรคะ
เอาเสียงโทรศัพท์ดัง
โอ้ยไปได้โทรใหม่เลย
คิงค่ะบ่มี
มีอย่างอีก
เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งห่านใหม่
โอ้ยเป่าแป่นพี่น้องเอ้ยมันนี่เงียบเหงาตลาดก็ได้ มีแต่ทีนี่มายางแบบแบบอยู่นี่นะ ได้ยังโอเค ไม่ค่าตุ้ยจะได้พอเห็นมันนี่ ไม่ค่าตุ้ยบ่มา ห้ามมาแล้วห้ามข่าวบ่ทงเดี๋ยวนี้ ยังไม่ทันได้เกี่ยวหรอกวะ เป็นอะไรเอ้ยหิวเขียนกงเลยนี่ ไปส่งอยู่ไหนล่ะคะ หิมพันจ้องนั่น แล้วเบิ่งบ่ได้ปิดหยัง
โอ้ยกระเป๋ายาคือบ่ได้มาบัดทวงได้ยานะ
อันนั้นเด้นั่นเด้นั่นเด้นะ
คันมาบัดทวงไม่แห้ง
เอามาให้หนังยานะ
เอาเอากินจะปวดน้ำได้เลยกัน
กินใช้ตลาดนี่เกี่ยวละข่าวนะ
อย่าง
บอกย่านว่า
ปล่อยที่จะเข้างานได้เชื่อจ้อยเด้
ไล่พ้น
โอ้ยมันยากจะไข่หรือเปล่าได้แน่อย่าเปรี้ยวจะตายเลย
เบื่อ มันโพดมันโพนี่
มาแม่อย่าเปรี้ยวตายเลยได้แน่ว่ะ
เด็กลูกมาปล่อยตั้งแต่สี่ผมมันยังบ่ตูดผลน่ะ
เตี้ยเตี้ยคือบ่มีบักนาว โอ้ยฉันปล่อย
ยงไปชกปีหน้าตายบ่
ฉันปล่อยอันนั้นเช้าหรอใคร แม่นความโตตายยังเด็กสิบเอ็ดเนาะ
ไปปีหน้านี่ก็คล้องนิดคล้องน้อยแค่บาดดำนานก็คล้องอะไร
ลงบนลงแน่ มีความซื้อ
มาจมให้จะพ้นนี่บัดมันบ่ตกก็จม ตกหลายก็จม
ผักซีเหรอว่าผักซี กับเขาปุ้น
คนในร่างกายคือในกว่า
มองนะบ่งามบ่อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันนั่นแหละ
มันนี่ก็สีมาแบบปล่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ปล่อยพ้นซื่อๆนี่ล่ะบ่ได้ปล่อยให้ใคร
อันนี้เสื้อน้ำ
ฮะ
นี่แหละสอง
ห้าบาท มาเท่าไหร่ ฮะ บอกนึกว่าห้าบาท
ข้าเจ้าก็ปลูกยากสิตายต่อได้ข้าเจ้า หนาวก็จะเป็นโรคกระเพาะ
กะเพราว่ามันหนาวดิแหละเฮ้ย ปากกาหน่อยจะเป็นตะกี้ใช่ไหม
ว่าไปต้องห้ามพุด
เจ้านะกะฮดคือกันนี่นี่เจ้าจะว่าไว้เจ้าบ่ฮด
มันหนาวเว้ย มันหนาวไปกับคน
มันคอยนะแขนเจ้าเงาเป็นซ้ำผมส่งหัวละเจ้าคนเดียวนี่นะ
มาหาต่อยเขาพี่น้อง
น้ำแข็งกู
พอแล้วเอ้ยเจ้าน่ะผมมีมือถือแล้ว เอ้ยน้องน่ะกระใส่มาเต็มยศหักน้องหนาวเดี๋ยวนี้ญาติเป็นโรคกระเพาะเจ้ากระเบิ้งดีกว่า
ไปสื่อ
กันเดี๋ยวมา
ใส่ เออกะเฮ็ดอะไรผ้าพ้นมันบ่เป็นใจเลยอยากโซ่ความงามมันก็บ่ให้โซ่
โชว์
โซ่จนป่วย
โชว์แล้วนะ
ยังอีกแหละ
ฝนตกโชว์
ยังบ่พออยู่ นี่ก็จะขึ้นกระปุ่นกับเจ้า สี่นะมีอยู่
บ่เดี๋ยวของเฮามีมีอยู่มีอยู่ต้น
มีอยู่ต้น เนี่ยคือเรื่องเงินห้าบาทค่ะบัด เอาเรื่องหาบาทมาใหม่แต่ว่า โอ้ยฝนตกนี่ เออ สิบ่ใส่ยังมา เป็นอะไรมัน
ได้ชนะ
หามันคนอยู่ตกยายเอ้ย ชาวบาทแน่ไม่ใช้ปีงามากค่ะ
สิเอาบ่ของเฮาก็มีอยู่สิเอาของเราบ่
ค่ะ ซื้อก็ซื้อเลขแท้ซื้อแต่เลขคู่เดียวเนาะ ไม่ได้ซื้อค่ะเอาแต่คนคนงามค่ะบ่เป็นคนโง่ ยังอีก
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งให้ผู้กระต่าย
มันคือยังอีก แน่ถ้ามาจ่ายเงินได้ดีลืมเลยนะ จักบาทก็ โอ้ยไปที่พันจักบาทวะ อ่ะทอนมาเท่าไรกระทอน
ตอนมันเป็นเวลาเจ้าจะมาให้สี่สิบบาทออกมา
เอา นั่นเก้าบาท
เออ
โอ้ยเฮ้ยช่องรอกันยังไม่ได้จ่ายอยู่
ใบลอยบ่มีบ่ ย่างมาจะเสามาหาย
เอาแต่พักอัน สิบพันค่ะ สิบพันค่ะถ้าสิบพันเก่ง โอ้ยเขาไปเราได้คนถือกระยองค่ะว่าโอ้ย คนมันล่างออกเบิดและความงามกะ
มามาจ่ายเท่าอุ้ย
อาจ่ายของคุณเข่าเท่าใด
เอาหยัง ของนางต่างหากได้แม่นดอก
พอแล้วจะจะเผาเมื่อนางอยู่หันเลย
เงินพาคนงาม
สบายดีพี่น้อง เจ๊ตุ๊กสบายดีจ้า สิเฮ็ดน้ำยาป้าหากจะได้บ่มีกระซ้ายของตัวมีเรืออยู่
มันลงเอาในเฮือนเองนะ
บ่มีเออมีบ่เอามาเนี่ยเด้อ
ใช่บ้าน
เอามากินน้ำกันเด้อ
เมื่อวานเราไม่ได้ออก
ได้ครบแล้วบ้านาง
เมื่อ เมื่อบัดนี้เฮ้ยเบิ่งแหน่
นางเจ
โอ้ยกับบ่ซ้ำกันเฮ้ยยัดบ่ซ้ำกันมาอะไรค่ะ พ่อค้าจะปล่อยใจให้แจ้งหน้าไปปล่อยไปค่ะ คนโคตรโคเป็นอะไรข่าวนะมานะ บอกโอ้นึกว่ามาเพราะหนึ่งเลยหนึ่งขับเปลือกเป็นบ้าเพราะหัวพากันมาขับเปลือกเต็มให้หน้าอยู่
ฉันน่ะเรียบร้อยจ้า
ขออนุญาตนะไป ยกความไป
อันชุดนะคะ เออ
เมื่อยห้องแล้วสิห้องแล้วได้
บอ ท่อ
ป้าไอ้ป้าห้องท่วมท่วมมาท่วมกับยาแม่มันเดี๋ยวนี้บอกเพื่อว่าใหญ่ขนาด เป็นอะไรเออ เป็นบ้าแบบนี้เพิ่มอันนี้เอาตกลงมาแบบนี้
อ่ะ เพิ่งนั่งอยู่เอา
คือจะตกแท้ใจให้ได้ใจมึงมึงอามาของงานน่ะมาทีมในจะคง นมให้กับพ่อซ้ำกันนี่ โอ้ยไม่ลามกับพ่อฮีไม่ลาม อย่าสิเมื่อย่างไปต้องบัวใช่ไหมแล้ว เอาอันนี้ของแท้
โอ้ยแม่เราไปหนาวหนำ
สิหนาวอีหยัง สิมะนาว
ร้านน่ะมะนาวค่ะ
อืมเอามา ซอยปกมาสวยแท้จนพอ
ถือเลขบ่ ถือเลขบ่
เลิกไปกิน
เด้นางนี่
มาย่างพ้นตกกระไดหาฮือเข้าพ้น
บ่ได้ยิน
เบื่อเด้กินน้ำแน่
ฮะ
กินน้ำแน่
เออมา
ขอบคุณนะกินน้ำแน่
มาเด้อมาเด้อบ่เฮ็ดแซ่บดอก
อืม เอายางโซ่ก็เจ้าเบิ่งแน่เหรอ
แล้วเบิดการพัดน้ำเหมือนจ้า
น้ำพีกนะก็มาอีกเลยเอายังเป็นน้ำไฟอีกแล้วบ่พ้นตกนะ เด็กกับพุ่นกับมาแหละ
เออเอากระปุ่นเลย
กับมาพอดี
มันฝนตกเลยก็เจ้าก็มาสวยว่า
ฉันสวยแล้วก็รวยนิดหน่อยนะไม่ได้รวยกับอมรา สวยบ่อยๆแล้วว่าค่ะคบเป็นเส้นแดงนะเด้อ เดี๋ยวมันอะไร
เที่ยงจังเลยอ่ะ
เอาฝนตกอีนี่
เจี๊ยบก็มาพี่น้องเลย
มันมาอย่างนี้คะ
ไอ้ได้ชาวบ้าน
ห้องห้องมายุดห้องมันนะ
เจ๊เจี๊ยบก็มาค่ะ
บ่ได้นัด
ค่ะ โอ้ฉันว่าฉันมาเจอนางที่เป็นนักเจออยู่
ไปเจอ
ว่าที่มาสวยๆเลยนะคะ
โอ้ยเจ้าของนั่นแหละแปะ
เบิ่งแต่งตัวนะก็เบิ่ง
เป็นยอดหัวปอดเธอนั่นแล้วไอ้เป็นอย่างพ้นมาจังโต๊ะนั่นพ่อบ่ได้เคยมากับมา
ก็เธอเถียงกันนะบัดนี้
ตลาดผู้ใดก็ย่างได้เด้อล่ะ
ร้อยวันพันปีคือมามากก็เหลือกมามื้อนี้
ก็ฉันจะกินมื้อนี้
ไปหาซื้อ มาโวยได้ฉันซื้อกับพูดยาอะไรก็คือมากิน
ไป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 อย่าว่าตรงนั้น
เออ
ร้านขายซื้อของ
ไปหาซื้อแล้วก็เมื่อเฮ้เข้านะไม่ไม่ไม่ออกงอกแล้วบ่
เน่าแล้วค่ะ
อ่า
มาได้นอกกันเดียวเน่าเลยค่ะ
สวยกันค่ะ
สวยละค่ะฉันเข้ากับมานี่ค่ะ
ออกงอก
อย่าก่อนให้ฉันหลอกก่อนค่ะ
อีหยังคือบ่งามเดี๋ยวก่อน
ผู้ใดบ่งามน่ะ
แม่งเว้นอยู่บ่สิมาน่ะ
จับต่อยคนยังกระสัน
หาคุณพี่
สาธุอะไรคะ ฝากไว้นี่ก็ได้
อ่าสิยากบ่เบิ่งแต่จะสิกินใส่ใส่ผมลืงอยู่โอ้ย
โอ้ยจะแม่เพิ่นมั่นใจข้างหน้าหรือว่าขี่ข้างคน
เจเจคนสวยโอ้ยจะเป็นคนเสิร์ชได้เนาะ
ที่ล่ะเธอเบิ่งที่ล่ะอยากไม่ใช่คะ
เออ
ตีดากันไม่เป็นดังปุ้งพวกพี่น้อง
อยากยังก็ดังเป็นบ่ดัง
ใส่
ไม่ใส่ซูซี่มาบอกคะ
ตกน้ำบ่เป็น
ไปซื้อไปซื้อ ซื้อมาจากมัดเงินนั่น บ่กินค่ะบ่กิน
คือบ่ย่างไปน้ำนางไง
ยาข่าวมันเป็นแผล
ย่างไปน้ำนางเนี่ยบ่ได้ซอยนาง
พ่อละบ่อันนี้นะพ่อละบ่
เดี๋ยวเอาใส่นะ
เห็นหัวผู้หนึ่ง ไปนางช็อตย่างช็อตนางเนี่ย
ค่ะกระตุ้ยหรอกอะ
ยัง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 เดี๋ยวปุ๊บไปแล้วใส่แล้ว
อุ้ยมื้อนี้นางบ่ได้เซ็นนะคะ
บอกนะคะ
มื้อนี้นางซื้อสดอาชีพได้เลยมาก็ซื้อนะ ยำยำ ใช่ไร้สัตว์ไร้สัตว์
ก็บอก
ก่อนเนาะ
เอาหนึ่งด้วย
ก็เบิ่งเองที่แหลกอะไรนี่
เหนื่อยน้ำ
ต้องดังมันก็ไม่เลิกหรอก หาเจ้าคุณซื้อที่ร้านนี้ร้านนี้ก็แซ่บแต่บางทีนะ ลองซื้อบางดูแซ่บมาแซ่บกันมาจ้ะ
โอ้ตัวฉันอยู่เด้
ซื้อบางโลด
ฉันให้กับมากน้องอยู่
กันสวยคนงามร้านใดก็ต้องร้านนั่นแหละ
เอาในซาบาทจ้ะ
เมื่อให้น้องบิ๊กน้องบอย จะแม่นใส่มาข่าวกับมือเนาะวันอาทิตย์ น้องก็ใส่มาพิกงานมาจักนี่นะ
ก็หรือผมจ้างกันมือวันวันอาทิตย์ก็เหมือนใส่สีแดง ใส่สีดำเป็นงานตัวกูเลยค่ะ
ก็มาไว้อะไรเจ้านั่นล่ะ เอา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 ท่านหน่อย
ไปเลยห่างขายเสียง
พยานคอยเป็นโรคกระเพาะอยู่เดียวนี้นะหนาวสาบ้านเขาแล้ว
มันมาหลังกล้องเอง
มา
โอ้ยทีมรถมันเอาตรงนะพ้นนั่น
นั่นเห็นผู้บ่าวน้อยหรือ
ไปลูกกันลูกกันเออแม่แพงลูกมันผิดหรือ เอาให้แล้วหาใครเลย
นั่นไหนอีเราชิบนาข้องอีแล้ว
โอ้ยมาโลดว่าเป็นยัง
พี่น้องขาพ่ออะไรล่ะค่ะของกันยังเสียมพระท่านพ่อของยินข่าวสิแปม ซอยเพิ่นซื้อหรือว่าสิซอยเพิ่นกินนี่แหละค่ะ
เธอขึ้นมามาแต่เช้ากูเธอน่ะ
เดี๋ยวจะมากินข้าวปุ้นน้ำกันค่ะโอ๊ยฉันตื่นแต่ตีสี่
ฮะ ตื่นมันยังดอกกระดอกกระเดือ
อ้าวก็แต่งหน้าให้โซไปดิเพื่อมันสิแล้ว
อ้าย ขนาดแต่งแล้วเหรอบ่ค้านี่นะ
เพราะฉันบอกเห็นหู ก็สวยนะ
ที่ร้านนั่นแต่งหน้านะเบิ้งนั่นกระจกเนี่ยเด้อค่ะ
โอ้ยแปดบาทคุณ ว่าวจะโม
ได้ได้ซ้ำนี่เนาะแต่งหน้านะฉันไม่ได้แต่งนะคะฉันลุกมาฉันมาเลยค่ะ
สาบาน
จริงๆ
เปี้ยงลงมาเลยแม่
เฮ้ยอย่าเล่าลายนี้
แน่เห็นไหมพยานตายไปแล้ว ทำไมมันแซ่บแซ่บนี่น้องพี่น้องฉันนี่แหละ แซ่บแซ่บ
เนี่ยบอก
โอ้น้องกินบ่เป็น
ไว้ใหญ่ อาตูเนี่ย
ซื้อโลดเธอปกติกระตือลายนะกินโลดนั่นนี่นะบำรุง
กูบ่ซื้อแล้ว
เอาไปเลี้ยงมันแห้งเอาโลด
ซื้อไปให้ไม่ใหญ่ฉัน
ไงยัง
ได้กบ
แต่ละเมื่อในขณะได้ยินเนี่ยเจียงเธอห้องเธอห้องเธอน่ะดัง อยู่มันอยากกินดิบนั่นโอ้ก็จิตโตจำแทนเนี่ยพอเลยจะแบบก็คือมากินในเด้อเบนด้าห้าร้อยนะ
กินฮอตฮุกรถมันกับเศร้า
กระโทษนะก็เป็นตะยัดแซ่บ
จะเป็นดมค่ะ
คุณตะคุลิน
เป็นไอ้ คุณตะคุลินมันกล้ามาแล้วบ้าแล้วไม่เอาแนวค่ะ
ว่าจบกับบ่จบเนาะ
เขาไล่มึงทางอ้อมมึงยังบ่ฮู้บ้า
ขอบใจด้วยท่าอุ้ย
ใจหลายๆ
ไม่รู้ว่าไปเมื่อเด้อ
โอ้ยจากเมื่อกับเมื่อกว่ามากับมาอีก
เรามีแต่แท้มาได้ยังให้ท่าอุ้ยบัดนี้
พอได้แล้ว
โอ้ยยังได้น้ำเมื่อ
เมื่อแล้วให้เมื่อแล้วไปเมื่อค่ะ
นั่นแหละเราไล่ให้เมื่อแล้วนี่นะ
คือว่าคือว่าไปเลยยังบ่ทันพออยู่บ่คะวันเอาใดคะยังบ่ทันเห็นความงามคักบ่ฮือเอาใดยังบ่พอใจผู้ชายมือกล้องพี่น้องคะเหยียบขี่เห็นบ่
ไปไป
สวยๆค่ะ ยังยังยังทันเมื่อยังสิเก็บของอยู่นี่ โอ้ย
ได้ลายซ้ำใด
อย่าพาฝากแน่รถ ฝากรถ เมื่อไหร่คะพี่น้องคะซื้อในเด้อคันจอง
จ้าไปนะ
แรดเดอร์แรดเดอร์ ทางออกกับมี่นะคะเยอะแยะ
นี่ไงวะ
แต่ว่าเธอไม่เรียกออกนะคะเธอเรียกออกทางพิสดารเนี่ยจากหน่อยนะคะ อาเท้าห้าเท้า